เราได้สวดมนต์ บูชาพระรัตนตรัยแล้ว ต่อจากนี้ไปนั่งหลับตา นั่งให้ร่างกายสบายๆสักครู่หนึ่ง ก่อนที่จะทำบุญ ก่อนที่จะถวายทาน หรือจะทำการมงคลใดๆเริ่มโดยการสวดมนต์ก่อน เริ่มโดยการตั้งใจที่จะรักษาศีลก่อน เริ่มโดยการฟังธรรมะเจริญภาวนาก่อน จะทำให้จิตมีความสงบดีแล้วก็อานิสงส์บุญ ก็ได้อานิสงส์ดี ถ้าจิตเรามีสมาธิดีอานิสงส์บุญดี สมาธิเป็นตัวทำให้เกิดสติปัญญา ถ้ามีสมาธิดีความเฉลียวฉลาดความคล่องตัวจะดี มีความรวดเร็วทางด้านความคิดและการตัดสินใจดี อันนี้เป็นอานิสงส์ของการ ฝึกสมาธิภาวนา นอกจากนั้นแล้ว ในเรื่องของการฝึกสมาธิภาวนา ยังมี ความสามารถพิเศษ ความสามารถพิเศษทางสมาธิ นอกจากจะทำให้มี ปัญญาดีแล้ว บุคคลที่มีบุญ มีบุญเก่าสั่งสมมาดี ใครที่ฝึกสมาธิจนถึงจุด ก็จะมี ความสามารถพิเศษทางจิตเกิดขึ้น ที่เรียกว่าทิพจักขุญาณ สมาธินี้ให้ผลดีทั้งในเรื่องทางโลก แล้วก็ในเรื่องทางธรรม ในทางโลกก็จะทำให้เราเป็นผู้มีความว่องไวเฉลียวฉลาดความความคิดสติปัญญา ในทางธรรม สมาธิทำให้เกิดความสามารถพิเศษ ที่เรียกว่าญาณ มีส่วนช่วยในเรื่องของการตัดสินใจ การรู้การสัมผัสสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ฉับไวรวดเร็ว ในสมัยพุทธกาล มีพระสงฆ์สาวกรูปหนึ่งซึ่งเป็นพระอรหันต์ แล้วก็มีความสามารถพิเศษเป็นเลิศ ในเรื่องของญาณ มีทิพจักขุญาณแจ่มใส มีจิตสัมผัสได้รวดเร็วว่องไว มีจิตสามารถสัมผัสภพภูมิทิพย์ต่างๆรู้วาระกฎของกรรมของสรรพสัตว์ได้รวดเร็วว่องไว แม้กระทั่งในวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพาน ก็คือวันที่พระพุทธเจ้าตาย ในวันวิสาขบูชา เป็นวันคล้ายวันเกิด วันตรัสรู้ และก็วันปรินิพพานของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ รูปอื่นๆที่เป็นผู้ทรงอภิญญาสมาบัติมีอิทธิปาฏิหาริย์มากมาย ก็ไม่มีใครมีความสามารถเทียบเท่ากับพระอรหันต์พิเศษรูปนี้ ที่สามารถจะรู้ วาระจิตของพระพุทธเจ้าได้ สามารถรู้ได้ว่าขณะนี้พระพุทธเจ้ากำลังเข้าฌานหนึ่งฌานสองฌานสามฌานสี่ เข้าสู่อรูปฌานแล้วก็ถอยลงมารูปฌานแล้วก็ถอดจิตไปพระนิพพาน มีพระอรหันต์รูปหนึ่งที่มีความสามารถพิเศษ พิเศษในเรื่องทิพจักขุญาณเหนือกว่าพระอรหันต์รูปอื่นๆนั่นก็คือพระอนุรุทธเถระ พระอนุรุทธเถระนี้ เป็น เชื้อพระวงศ์เป็นกษัตริย์มาก่อน มาบวชแล้วก็ได้ปฏิบัติธรรมฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนกระทั่งได้ฌาน พอได้ฌานแล้วก็ได้ทิพจักขุญาณ พูดง่ายๆคือมีตาทิพย์แจ่มใส เห็นนรกเห็นสวรรค์พรหมนิพพานเห็นสรรพสัตว์ทั้งหลายภพภูมิกายทิพย์เห็นได้ชัดเจนมาก แล้ว พอมาเจริญวิปัสสนาญาณก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ พระอนุรุทธเถระนี้ มีความสามารถพิเศษมากในเรื่องของทิพจักขุญาณ เรื่องจิตสัมผัส รู้วารกรรมรู้ภพภูมิกายทิพย์ ทำไมพระอนุรุทธ จึงมีความสามารถเป็นทิพจักขุญาณ ก็เนื่องด้วยในภพชาติก่อนนั้น ท่านเคยได้มีอานิสงส์บุญสำคัญก็คือ การถวายเทียนประทีปโคมไฟ บูชาพระรัตนตรัย ถวายแด่พระพุทธศาสนา การถวายเทียนการถวายไฟ การให้ความสว่าง มีอานิสงส์โดยตรงก็คือผู้ได้รับนั้น จะได้รับแสงสว่างในการประกอบกิจต่างๆการถวายเทียนถวายไฟก็ทำให้พระภิกษุสามเณร ผู้พักอาศัยในวัดวารามต่างๆได้ใช้ประโยชน์ทำกิจการงานในช่วงภาคกลางคืนได้ ในพรรษาก็ใช้ในการอ่านหนังสืออ่านตำราเพื่อการสอบของพระของเณร อานิสงส์ที่เห็นได้พื้นฐานที่สุดจากการถวายเทียนประทีปโคมไฟแสงสว่างก็คือ ผู้ที่ได้รับนั้น มีแสงสว่างนำทางการดำเนินชีวิตที่ต้องดำเนินในช่วงกลางคืน แต่ผลพิเศษอีกประการหนึ่งของการถวายเทียนแสงสว่างไว้ในพระศาสนาก็คือ ถ้าจิตของเรานึกถึงบุญนั้น นึกบุญนึกถึงบุญของการถวายเทียนถวายไฟ นึกถึงแสงสว่างที่เกิดจากเทียนหรือไฟ จะช่วยทำให้จิตเข้าถึงสมาธิได้ง่าย เหมือนกับเราเวลาที่นั่งสมาธิอยู่ในตอนนี้ เรานึกถึงภาพเทียน นึกถึงภาพดวงไฟอยู่ตรงหน้าเรา นึกถึงภาพว่าจุดเทียนไว้ตรงหน้า ข้างหน้าเรามีไฟมีดวงไฟอยู่ตรงหน้า ถึงแม้ว่าจะหลับตาตามันมืดแต่จิตของเรานึกได้ นึกให้เป็นเทียนสว่างๆอยู่ตรงหน้าเรา นึกให้เป็นดวงไฟสว่างตรงหน้าเรา การนึกอย่างนี้พร้อมกับการภาวนา หายใจเข้าพุทโธ หายใจออกพุทโธอย่างนี้ จิตจะเข้าถึงสมาธิได้ง่าย เพราะว่าการนึกถึงภาพเทียนภาพไฟภาพแสงสว่างนี้ มีอานิสงส์ ทำให้จิตสงบ ถ้าเราเคยฟุ้งซ่านเรื่องที่บ้านเรื่องเพื่อนเรื่องที่ทำงานต่างๆนานา พอเรามานั่งหลับตาหายใจเข้าพุทโธออกพุทโธ แล้วก็นึกถึงเทียนนึกถึงแสงสว่างนึกถึงแสงไฟ หลับตาเสมือนว่าแสงนั้นอยู่ตรงหน้าเรา ความฟุ้งซ่านมันจะดับไปทันที ภาวนาหายใจเข้าพุทโธ หายใจออกพุทโธอย่างนี้พร้อมกับลมหายใจเข้าออก แล้วก็นึกถึงแสงเทียนด้วย จิตมันจะเข้าสู่สมาธิได้เร็ว หลับตามืดๆอย่างนี้แต่เรานึกว่ามีแสงสว่างอยู่ตรงหน้า อานิสงส์ของการถวายเทียนถวายไฟ ในชาติก่อนของพระอนุรุทธเถระ ส่งผลทำให้ชาติสุดท้ายนี้ เมื่อท่านได้มาเกิดเป็นโอรสของกษัตริย์ แล้วก็ได้มาบวชในพระพุทธศาสนา ได้ฟังธรรมะจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยอานิสงส์ที่ท่านเคยถวายแสงสว่างไว้ปรากฏว่า ช่วยทำให้ท่านเข้าถึงสมาธิได้ดี เข้าสู่สมาธิได้เร็ว และก็เข้าสู่ฌานสมาบัติชั้นสูง จนกระทั่งบรรลุเป็นพระอรหันต์ แล้วก็เป็นพระอรหันต์ที่มีทิพจักขุญาณพิเศษกว่าพระอรหันต์รูปใดๆสามารถร่วงรู้วาระจิตวาระกรรมรู้เหตุการณ์ต่างๆได้อย่างชัดเจนแจ่มใสพิเศษกว่าพระอรหันต์หลายๆองค์ นี่เป็นอานิสงส์พิเศษ จากการถวายเทียนถวายไฟแล้วก็รำลึกถึง บุญกุศลจากการถวายนั้น ในทางโลกก็จะทำให้บุคคลผู้ใดรับไป มีแสงสว่างในการดำเนินชีวิตในการทำกิจกรรมในช่วงกลางคืน แต่ในทางบุญกุศลนั้นช่วยส่งผลให้เข้าถึงสมาธิได้ง่าย แล้วก็ทำให้เป็นผู้มีสติปัญญา เพราะฉะนั้นบุคคลใดถวายเทียนถวายไฟ ให้กำหนดใจไว้ว่า อานิสงส์ใดๆอันจะพึงเกิดขึ้นจากการที่ข้าพเจ้าได้ถวายแสงสว่างแด่พระสงฆ์สามเณร เพื่อใช้ในวัดวาอารามนี้ พระสงฆ์สามเณร ได้รับแสงสว่างในการดำเนินชีวิตปฏิบัติกิจของสงฆ์ฉันใด ก็ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีปัญญา มีแสงสว่างในการดำเนินชีวิตฉันนั้น ปัญหาใดๆเกิดขึ้นกับตัวข้าพเจ้าก็ดี เกิดขึ้นกับครอบครัวข้าพเจ้าก็ดี ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีปัญญาสว่างไสว รู้ได้เข้าใจถูกว่าควรจะแก้ไขอย่างไรควรจะปฏิบัติอย่างไร ให้อธิษฐานอย่างนี้ด้วยจิตที่มั่นคงศรัทธา พระสงฆ์สามเณร ได้รับแสงสว่างฉันใด ขอให้ข้าพเจ้าผู้ถวาย จงมีแสงสว่างทางปัญญานำทางชีวิต สามารถลิขิต ชีวิตของตนเองไปในทางที่ถูกที่ต้องตามทำนองของธรรม มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นขอให้มีสติปัญญา รู้เท่าทันแก้ไขปัญหาได้ถูกต้องโดยฉับพลัน มีสิ่งใดจะนำมาซึ่งความเจริญแก่ข้าพเจ้าและครอบครัว ก็ขอให้ข้าพเจ้ามีปัญญาสว่างไสว สามารถคิดรู้และทำสิ่งนั้นได้สำเร็จ กำหนดใจไว้อย่างนี้นะ ก็จะทำให้อานิสงส์ของการถวายแสงสว่างไว้ในพุทธศาสนานั้นมีอานิสงส์มากขึ้นทั้งในปัจจุบันและก็อนาคต ต่อจากนี้ไป นั่งหลับตาภาวนาสักครู่หนึ่ง นึกถึงบุญบารมีความดีของพระอนุรุทธ ที่เป็นตัวอย่างตามที่ยกมา อานิสงส์จากการให้แสงสว่างทำให้เป็นผู้มีทิพจักขุญาณ มีปัญญาสว่างไสวฉันใด ขอให้ข้าพเจ้าจงมีทิพจักขุญาณ มีปัญญาสว่างไสวปฏิภาณไหวพริบดีเยี่ยมฉันนั้น ตั้งใจแบบนี้ ต่อจากนี้ไป นั่งหลับตา กำหนดหายใจเข้านึกถึงพระพุทธเจ้าโดยคำว่าพุทโธ หายใจออกพุทโธ ยาวๆช้าๆ ถ้ามันสั้นเกินไปหายใจเข้าก็พุทโธพุทโธ หายใจออกพุทโธพุทโธ พร้อมกันนั้นก็นึกถึงแสงสว่าง นึกถึงเทียนนึกถึงไฟ ก็จะมีอานิสงส์ทำให้ความฟุ้งซ่านหายไป แล้วก็ทำให้เข้าถึงสมาธิได้ง่ายด้วย ภาวนาอย่างนี้สักครู่หนึ่งนะ ให้จิตสงบสบายและจากนั้นจะได้แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลต่อไป
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ธรรมะโดยพระอาจารย์ธัมมานุสรณ์ด้วยนะคะ กราบโมทนาสาธุค่ะ